안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเพลง My Bag นะครับของ G-IDLE ที่ในตอนนี้นั้นเนี่ย My Bag กระเป๋าของฉันเนี่ยได้สร้างเรื่องใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เป็นสถิติที่น่ายินดีมากๆสำหรับเพลง B-Side ของอัลบั้ม I Never Die นี้นะครับ เพราะว่าในตอนนี้นะครับกระแสของเพลง My Bag นั้นในเกาหลีได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ จนสามารถเจาะเข้าชาร์ตเพลง Melon นะครับใน Top ยี่สิบ Melon ยี่สิบสี่ Hits ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่า My Bag นั้นเนี่ยเป็นเพลง B-Side ในอัลบั้มซึ่งไม่ใช่เพลง title ในการโปรโมทหลักของอัลบั้มเต็มชุดนี้ แต่ว่าก็ได้มีการใช้เพลงนี้ในการขึ้นแสดงโชว์ในรายการเพลงเนี่ยอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทุกเวทีไม่ได้ทุก stage ไป แต่กลับได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยในตอนนี้นั้นเนี่ยชาวเนติเซนเกาหลีก็กำลังให้ความสนใจเพลง My Bag เนี่ยมากๆเลย จนทำให้ยอดผู้ฟังไม่ซ้ำ ไอ ดี ในเมลอนนะครับขยับขึ้นมาอยู่ในหลักแสนนั่นก็คือยอด หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ซึ่งก็ถือว่าเป็นยอดที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ และก็สามารถเจาะเข้ามาอยู่ใน top ยี่สิบ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมในตอนนี้เนี่ยนอกจาก My Bag นะครับจะสามารถเจาะเข้ามาใน top ยี่สิบ ของ Melon ยี่สิบสี่ Hits ได้แล้วนั้น อันดับอื่นๆในแต่ละชาร์ตเนี่ยก็ดีไม่แพ้กันเลยนะครับ ในชาร์ต Flow เนี่ยอยู่ที่อันดับ สามสิบเก้า ในชาร์ต Genie เองก็อยู่ที่อันดับ สามสิบแปด นะครับ แล้วก็ชาร์ต Bugs อยู่ที่อันดับ สิบหก และนอกจากในเรื่องชาร์ตดิจิตอลแล้วนะครับ My Bag นั้นเนี่ยก็ยังไปโผล่ในรายการอีกด้วย นั่นก็คือรายการนนโทนั่นเองนะครับ ที่มีแทยอนนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในพิธีกรรายการวาไรตี้นี้ด้วย ซึ่งเพลง My Bag เนี่ยก็ไปอยู่ในช่วงเล่นเกมของรายการนะครับ เป็นเกมทายเพลง แต่ละคนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะชื่นชอบเพลง My Bag ของ G-IDLE กันมากๆ แถมหลังจากที่ออกรายการนี้มานะครับ ก็มีแฟนๆรายการรวมไปถึงชาวเนติเซนเกาหลีที่ได้ติดตามรายการนี้เนี่ยเข้าไป search หาเพลง My Bag เข้าไปค้นหาเพลง My Bag กันเนี่ยจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยเนเวอร์แลนด์ทุกคนก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่า My Bag นั้นเขาจะสร้างสถิติอะไรใหม่ๆให้กับ (G)I-DLE อีกหรือเปล่า และเพลงนี้นั้นเนี่ยจะสามารถขยับขึ้นมาในชาร์ตเมลอนเนี่ยได้ไกลขนาดไหนนะครับ จะสามารถเจาะเข้ามาในอันดับ top สิบห้า top สิบ แล้วก็ top ห้า ได้หรือเปล่า จะขยับขึ้นมาเรื่อยๆไหมก็ต้องมารอดูกันนะครับ แล้วก็มารอลุ้นเป็นกำลังใจให้กับ My Bag กัน ในตอนนี้เนี่ยสร้างเรื่องไว้มากมายเลย เป็นเพลง B-Side อีกหนึ่งเพลงจาก G-IDLE นะครับที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าถูกพูดถึงตีคู่กันมากับ Tomboy เลยสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ (G)I-DLE แล้วก็ชื่นชอบเพลง My Bag นะครับก็อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับน้องเล็กของ Tomboy นั่นก็คือ My Bag กับการขยับเข้ามานะครับอยู่ใน Top ยี่สิบ ในชาร์ต Melon ยี่สิบสี่ Hits กันด้วยนะครับรวมไปถึงใครที่ชื่นชอบเพลงนี้มาคอมเมนต์กันนะครับว่าเพราะอะไรคุณถึงชื่นชอบเพลง My Bag และก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับสาวๆ (G)I-DLE กันด้วยนะครับในตอนนี้นะเนี่ยมีข่าวดีต่างๆเนี่ยทยอยปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ติดตามได้รับทราบกันเนี่ยแทบจะทุกวันเลยนะครับถ้าหากว่ามีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับสาวๆไอดอลอีกเราจะรีบนำมาทำคลิปแจ้งให้กับทุกคนทราบกันอย่างแน่นอนเลยยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนที่เข้ามาฟังนะครับแล้วก็ฝากชาวเนเวอร์แลนด์ทุกคนนั้นกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กดติดตามช่อง OMK KPOP ไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับแวะมาแจ้งข่าวเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเพลง My Bag ของ G-IDLE ให้ทุกคนได้รับทราบกันสวัสดีครับ